คุณเคยถามว่า ออร่ามีจริงไหม ออร่าของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา คงเป็นเครื่องยืนยันได้ดี ออร่าคือความเปล่งประกายของบุญบารมี เกิดจากแสงในตัวที่ตาเนื้อมองไม่เห็น แล้วก็ส่องสว่างออกมาผ่านได้ ทำให้เกิดผู้ดูซึ่งเป็นพลังงานละเอียดเหมือนกันเนี่ย สัมผัสได้ถึงความสว่างไสว ซึ่งเกิดเป็นความชื่นชม การเสด็จเยือนประเทศจีนครั้งนี้ พระราชินีของเราเปล่งประกายอย่างมาก โดยมีฉลองพระองค์เป็นเครื่องเสริม ไม่ว่าจะก้าวเดิน การประทับยืน การวางพระหัตถ์ การแย้มพระสรวล ความนิ่งที่ดูมั่นคง รวมถึงแววตาที่จริงใจและอ่อนโยนของพระราชินี ทำให้ผู้คนประทับใจ ชาวจีนชื่นชมพระบารมีว่า ดูผู้ดีมากจริงๆ สวยมาก ดูดีหรูหราและมีความสง่างาม ออร่ามีจริง ออร่าคือความเปล่งประกายของบุญบารมี ผ่านจิตที่ฝึกไว้ดีแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าไม่เพียงแต่เป็นพระราชินีของชาวไทย แต่ยังทรงเป็นพระราชินีในดวงใจของชาวจีนอีกด้วย เวลาที่บุญบารมีที่เพียรสะสมอย่างมั่นคงส่งผล ฟ้าดินก็ห้ามอะไร